มาแล้วเสียงแจวแจวประชาธิปัตย์เข้ามา ซื่อสัตย์มีความจริงใจอยู่คู่ชาวไทยมานานนักหนา ไกลไกลบุกไปทุกที่พระแม่ธรณีที่พวกเราศรัทธา ประชาธิปัตย์เกรียงไกลอยู่คู่ชาวไทยมานานนักหนา หลายสิบปีเพราะมีผลงานทุกคนเชื่อมั่น
เอาปรบมือให้กับหมอวรงค์ด้วย
ในความศรัทธา สัตย์ซื่อและมือสะอาด พวกเราพร้อมทำเพื่อชาติพรรคประชาธิปัตย์เราขอสัญญา มาแล้วมาแล้วเสียงแจวแจวประชาธิปัตย์เข้ามา ซื่อสัตย์มีความจริงใจอยู่คู่ชาวไทยมานานนักหนา ไกลไกลบุกไป
พี่น้อง ชาว ฝั่งธน ที่เคารพรักทั้งหลาย เมื่อวาน พวกผมไปปราศรัยที่ สุเหร่าแดง เขตคันนายาว กับหมู่บ้านปัทวิกรเขตบึงกุ่ม มีคนไปฟังปราศรัยแน่นขนาด นับไปนับมาวนมาวนไปได้ประมาณห้าล้านคน วันนี้ เข้าใจว่าสักไม่เกินทุ่ม พี่น้องชาวธนบุรีก็คงจะมาเต็ม ลาน อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสิน ผมมาวันนี้ด้วยเหตุผลสามข้อ ข้อหนึ่ง มาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตร ข้อสอง มาเพื่อประกาศกับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร ว่าเลือกตั้งผู้ว่ากทมเที่ยวนี้ประชาธิปัตย์ไม่ใช่เอาอยู่แต่เอาจริง แล้วก็ประการที่สาม วันที่ปราศรัยที่ดอนเมือง ผมบอกกับพี่น้องว่ามาขอพี่น้องแค่สามคำ คือหนึ่ง เลือก สองสุขุมพันธุ์ สามเบอร์สิบหก แต่วันนี้ มาขอเพิ่มอีกคำหนึ่งเป็นสี่คำเพื่อความทันสมัย สี่คำที่ว่าก็คือ หนึ่ง เลือก สอง สุขุมพันธุ์ สาม ประชาธิปัตย์ สี่ เบอร์สิบหก ที่ต้องเอาประชาธิปัตย์เติมเข้ามาด้วย เพราะ เลือกตั้งผู้ว่ากทมเที่ยวนี้ ไม่ใช่การแข่งขันระหว่างผู้สมัครธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่มันเป็นการแข่งขันกันถึงสี่มิติ มิติที่หนึ่ง แข่งกันระหว่างตัวบุคคล ซึ่งเป็นผู้สมัคร สอง แข่งกันระหว่างพรรคการเมือง สาม แข่งกันเรื่องนโยบาย แล้วก็สี่ แข่งกันเรื่องหลักการไร้รอยต่อกับทวงดุลใช่ไหมพี่น้อง เรื่องที่หนึ่งเรื่องตัวบุคคล เที่ยวนี้สมัครทั้งหมด ยี่สิบห้า คน แต่แข่งกันจริงๆแค่สองคน หนึ่ง สุขุมพันธุ์ของจริง กับเสาไฟฟ้าณดูไบ ทำไมต้องเลือกสุขุมพันธุ์ ผมไปที่ไหนก็ย้ำเรื่องนี้วันนี้ก็ต้องย้ำอีกเพื่อฝากพวกเราชาวประชาธิปัตย์ช่วยไปสื่อสารให้กับคนที่ไม่ได้มาวันนี้ได้เข้าใจสั้นๆแล้วก็จำง่ายๆเลือกสุขุมพันธุ์เพราะเหตุผลสามข้อ หนึ่ง เพราะสุขุมพันธุ์มีผลงาน สอง เพราะสุขุมพันธุ์มีประสบการณ์ สาม เพราะสุขุมพันธุ์เหมือนนายชวนบอกไม่โกง ที่บอกว่าเลือกสุขุมพันธุ์เพราะสุขุมพันธุ์มีผลงานไม่ต้องพูดเรื่องอื่นไกลกระจุกกระจิก เอาเรื่องใหญ่ๆระดับโลกท่านอภิรักษ์พูดไปบ้างแล้วผมยังอีกรอบ เพราะสี่ปีที่สุขุมพันธุ์เป็นผู้ว่า กรุงเทพมหานคร ได้รับการคัดเลือกให้เป็นเมืองน่าเที่ยวที่สุดในโลกสามปีติดต่อกัน ถ้ากรุงเทพเป็นเมืองน่าเที่ยวที่สุดในโลก ใครจะมาเที่ยว ชาวต่างประเทศเขาก็จะแห่กันมาเที่ยว เมื่อชาวต่างประเทศแห่กันมาเที่ยวกรุงเทพใครได้ประโยชน์ก็พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครใช่ไหมพี่น้อง แล้วนี่ผลงานใครถ้าไม่ใช่สุขุมพันธุ์ สอง กรุงเทพมหานครได้รับการคัดเลือกให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลกลำดับสามของโลก แพ้แค่สองเมือง คือปารีสกับลอนดอนแต่ชนะแม้กระทั่งดูไบ นี่คือผลงานสั้นๆพี่น้องช่วยจำแล้วไปบอกต่อ เรื่องประสบการณ์ ชัดเจน เป็นผู้ว่ามาแล้วสี่ปี พี่น้องเลือกเข้าไปอีกปั๊บทำงานต่อได้ปุ๊บ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมาแล้วพอเลือกเข้าไปเที่ยวนี้นับแปดนับเก้านับสิบนับสิบเอ็ดได้ทันที แต่ถ้าเลือกคนอื่นต้องไปเริ่มต้นกอไก่ขอไข่ขอขวดกว่าจะถึงคอควายเสร็จพอดี นี่คือเหตุผล มีผลงานมีประสบการณ์และไม่โกงไม่ต้องอธิบายแล้วเรื่องไม่โกงยี่ห้อสุขุมพันธุ์รับประกันได้ จึงเป็นเหตุผลทำไมต้องเลือกสุขุมพันธุ์ ผมกราบเรียนกับพี่น้องเมื่อสักครู่ว่าแล้วไม่ใช่แข่งกันระหว่างสุขุมพันธุ์กับผู้สมัครเที่ยวนี้แข่งกันระหว่างพรรคการเมืองด้วย แข่งกันสองพรรค พรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อใคร มีหลายคน เริ่มเขว เพราะบางคน รู้สึกไม่ค่อยสะดวกใจประชาธิปัตย์ แต่สะดวกใจสุขุมพันธุ์ บางคนรู้สึกไม่ค่อยสะดวกใจสุขุมพันธุ์แต่รักประชาธิปัตย์ ก็เลยเป๋เดินเซแซดแซดแซด คิดว่าถ้าอย่างนั้นเที่ยวนี้ ถึงจะไม่ค่อยชอบสุขุมพันธุ์มีปัญหาบ้างกับประชาธิปัตย์แต่ยังไงชาตินี้ก็ไม่เลือกเบอร์เก้า ก็เลยเขวจะไปเลือกผู้สมัครอิสระ ผมนำเรื่องนี้มากราบเรียนกับท่านทั้งหลายเพื่อบอกย้ำชัดๆว่าอย่าทำ เพราะเสียของ ถ้าไปลงอิสระ แทนที่ประชาธิปัตย์หรือสุขุมพันธ์จะได้หนึ่งคะแนนกลายเป็นหายไปหนึ่งคะแนน เท่ากับเบอร์เก้าก็ได้ไปหนึ่งคะแนนฟรีฟรี ถ้าไม่เลือกประชาธิปัตย์ไปเลือกอิสระสองคะแนนก็หายไปสองคะแนนถ้าไม่เลือกหมื่นคนหายไปหมื่นคะแนนถ้าไม่เลือกแสนคนหายไปแสนคะแนนเรียบร้อยโรงเรียนเหลี่ยมพอดี เพราะฉะนั้น วันที่สามมีนา ถ้าไม่สบายใจสุขุมพันธุ์โปรดเลือกประชาธิปัตย์ ถ้าไม่สบายใจประชาธิปัตย์โปรดเลือกสุขุมพันธุ์ เพราะมันเบอร์เดียวกันเบอร์สิบหก ช่วยอธิบายให้คนที่ไม่ได้มาเข้าใจด้วย เรื่องที่สาม ที่ผมเรียนกับท่านทั้งหลายไว้ ว่าเที่ยวนี้แข่งกันเรื่องนโยบายด้วย ขอเรียนกับพี่น้อง ว่าผมนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์คนนี้แหละครับ คนฝั่งธนคนหนึ่ง อยู่ฝั่งธน มาตั้งแต่เรียนธรรมศาสตร์ พี่น้องอยู่ฝั่งธนมากี่ปี หลายปี สะกดคำว่าฝั่งธนเป็นไหม ฝั่งธนเขียนยังไง ฝอฝาไม่หันอากาศงองูไม่เอกฝั่ง ทอทหารนอหนูทน พี่น้องอยู่ฝั่งธนทอทหารมากี่ปี นโยบายประชาธิปัตย์เพื่อคนฝั่งธนมีข้อเดียว ทำอย่างไรให้ฝั่งธนทอทหารกลายเป็นฝั่งธนทอธงให้ได้ ทำอย่างไรให้ฝั่งธนลูกเมียน้อยกลายเป็นฝั่งธนลูกเมียหลวงเหมือนฝั่งพระนคร นี่คือนโยบายของพวกเราชาวประชาธิปัตย์ และที่ผ่านมาในช่วงที่ประชาธิปัตย์บริหารราชการกรุงเทพมหานคร พวกเราพิสูจน์ให้พี่น้องได้เห็นแล้วชัดเจนว่าเราทำหลายเรื่องเพื่อพี่น้องชาวฝั่งธน ท่านอภิรักษ์อธิบายไปแล้วเมื่อสักครู่ผมย้ำอีกรอบ ก่อนหน้าที่พวกเราจะมาเป็นผู้ว่ากทม รถไฟฟ้ามีแต่ฝั่งพระนคร แต่วันนี้ตั้งแต่ท่านอภิรักษ์เข้ามาสุขุมพันธ์เป็นผู้ว่าฝั่งธนมีรถไฟฟ้าแล้วครับพี่น้อง วันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาสถานีรถไฟฟ้าข้ามจาก สีลม ข้ามมาสถานีโพนิมิตรสถานีโพนิมิตรเปิดดำเนินการแล้วตั้งแต่ สิบสอง มกราคม ห้าหก ครับพี่น้องครับ แล้วก็เมื่อวานวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์สถานี ตลาดพลูเปิดให้บริการกับพี่น้องชาวฝั่งธนเรียบร้อยแล้วครับวันวาเลนไทน์พอดี สถานีที่เหลือ อีกสองสถานีที่วุฒากาศกับบางว่าเปิดบริการแน่นอนถ้าสุขุมพันธ์เป็นผู้ว่าภายในสิ้นปีนี้ ค่าโดยสาร จาก สิบห้า บาทถ้าสุขุมพันธ์เป็นผู้ว่าเพื่อพี่น้องชาวฝั่งธนลดเหลือ สิบ บาท ถ้าสุขุมพันธ์เป็นผู้ว่า สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาข้ามมาจากฝั่งเกียรติกายข้ามมาถึงฝั่งธนตรงบริเวณฝั่งธนแน่นอนพี่น้องครับ การแก้ปัญหาจราจรตามแนวประชาธิปัตย์ คือการสนับสนุนให้พี่น้องชาวกรุงเทพใช้บริการขนส่งมวลชน ขจัดปัญหาการจราจรคอขวดเช่นการสร้างอุโมงค์ลอดสี่แยกต่างๆวันนี้อุโมงค์ลอดสี่แยกตรงบริเวณปิ่นเกล้าเปิดใช้บริการเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ แล้วตรงนั้นไม่ใช่ผลงานรัฐบาลแต่ผลงานสุขุมพันธุ์บริพัตรครับพี่น้อง ขณะที่บางพรรคนอกจากไม่แก้ปัญหา จราจรแล้วยังสร้างปัญหา จราจรกรุงเทพที่เป็นอัมพาตอยู่ทุกวันนี้เพราะนโยบาย รถ คันแรก ทำไมผมกราบเรียนว่า นโยบายรถคันแรกสร้างปัญหาการจราจรให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร เพราะรถคันแรกเอารถเข้ามาเติมในประเทศไทยถึงล้านสองแสนคัน แล้วก็เฉพาะในกรุงเทพแห่งเดียวเข้ามาเติม สองแสนห้าหมื่น คัน สองแสนห้าหมื่น คันยาวขนาดไหนพี่น้องรู้ไหมครับถ้าเอามาเรียงกัน คันละสองเมตรห้าสิบคูณ สองแสนห้าหมื่น คันรวมแล้วมาเรียงกันยาวถึงหกร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรครับ จากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่บ้านนายกนกแก้วพอดีแล้วเอารถจำนวนนี้มาใส่ในกรุงเทพแล้วไม่ติดวันนี้แล้วมันจะติดวันไหน แล้วยังมีหน้ามาหาเสียงบอกว่าเลือกผมเป็นผู้ว่าผมจะมาแก้ปัญหาจราจรจะมาแก้ปัญหาจราจรแบบสองขาพี่น้องได้ยินใช่ไหม ผมบอกว่าผมเชื่อเพราะเขาทำให้เห็นแล้วและทำให้เห็นจริงและทำให้เห็นอยู่นโยบายแก้ปัญหาจราจรสองขาคือทำให้รถติดทั้งขาไปขากลับ เรื่องน้ำท่วมผมไม่พูดซ้ำแล้ว ท่านอภิรักษ์บอกแล้วสุขุมพันธุ์เป็นผู้ว่าสร้างอุโมงค์ยักษ์สามอุโมงค์แก้ปัญหาน้ำท่วมตรงไหนริมแม่น้ำริมคลองฟันหลอสุขุมพันธุ์จะไปอุดให้ทำหน้าที่หมอฟันน้ำท่วมแก้ปัญหาให้ฝั่งธน โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน โอ พี ดี เปิดแล้วปีหน้าจะเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การศึกษาถ้าสุขุมพันธุ์เป็นผู้ว่าจะปลูกฝังจริยธรรมโตไปต้องไม่โกง แปลว่าโตไปจะได้ไม่ต้องมาออกกฎหมายล้างผิด ถ้าสุขุมพันธุ์เป็นผู้ว่าฝั่งธนจะต้องมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่อย่างน้อย ห้าพัน ไร่ ฝั่งธนจะต้องเป็นสีเขียวแทนที่จะเป็นสีแดง นี่คือนโยบายของสุขุมพันธุ์พรรคประชาธิปัตย์สุดท้ายผมกราบเรียนกับพี่น้องไว้ว่าแข่งกันเที่ยวนี้มันแข่งกันเรื่องหลักการไร้รอยต่อกับถ่วงดุล ไร้รอยต่อคืออะไรครับ ไร้รอยต่อก็คือวาทกรรมที่รัฐบาลเขาคิดขึ้นเพื่อชักจูง ให้คนกรุงเทพมหานครไปเลือกผู้ว่าพรรคเดียวกันกับรัฐบาลใช่ไหมพี่น้อง อ้างว่ากทมกับรัฐบาลทำอะไรต่อไปจะได้สะดวกไร้รอยต่อ เพราะฉะนั้นต่อไปถ้าผู้ว่ากับรัฐบาลพรรคเดียวกันเวลารัฐบาลบอกแก้วจ๋า กทมก็บอกแก้วจ๋าตามไปด้วย กลายเป็นแก้วจ๋าไร้รอยต่อ ถ้า รัฐบาลโกงกทมก็จะโกงไปด้วยกลายเป็นโกงไร้รอยต่อ ไร้รอยต่อก็เลยแปลว่าไร้ก้างขวางคอจะได้หวานคอแรงใช่ไหมครับพี่น้อง พวกผมเลยบอกว่าไร้รอยต่อเราไม่เอาแต่เราจะเอาทวงดุล เราจะเอาทวงดุลเพื่อป้องกันการกินรวบประเทศไทย และป้องกันการกินเรียบประเทศไทย และเพื่อให้กรุงเทพมหานครเป็นอิสระ ไม่เหมือนการบริหารประเทศ ทุกวันนี้ประเทศไทยบริหารไปบริหารมาพัฒนาไปเป็นเขมร มีนายกรัฐมนตรีสองคน ต่อไปถ้ากทมพรรคเดียวกับรัฐบาลกทมก็จะมีผู้ว่าสองคน คนหนึ่งอยู่เมืองไทยคนหนึ่งอยู่เมืองนอก พี่น้องครับผมจึงขออนุญาตสรุปสั้นๆว่า วันนี้อนาคตของกรุงเทพมหานครอยู่ในกำมือของพี่น้องชาวฝั่งธนและชาวพระนครทุกคน ถ้าพี่น้องต้องการของจริงเป็นผู้ว่า ถ้าพี่น้องต้องการเห็นฝั่งธนพ้นสภาพลูกเมียน้อย ถ้าพี่น้องเห็นด้วยกับการทวงดุลมากกว่าการไร้รอยต่อ ถ้าพี่น้อง ไม่ต้องการเห็นกรุงเทพมหานครเป็นเมืองขึ้นของมหานครดูไบ วันที่สามมีนาเลือกสุขุมพันธุ์ประชาธิปัตย์เบอร์สิบหก ขอบคุณครับพี่น้องครับ